มาดู ข่าวกันต่อเลยนะครับ 7:44 น.นี่วันนี้ กำลังติดตาม รายการผอ.สมเด็จคุยกับผู้ปกครองนะครับทาง FM 103 MHz นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับฟังนะฮะ วันนี้ก็ เป็นวันเสาร์วันที่14 พฤศจิกายน 2563 นะครับ เมื่อกี้ อยู่ตรงไหนละคนละครึ่งเนาะคนละครึ่งผ่านไปแล้วตอนนี้ ไปดู สถานการณ์ของโควิด-19 นะครับ ดูสถานการณ์ของโควิด-19 ไปไหนแล้วไปไหนแล้วดูก่อนดูก่อน เตรียมพร้อมเปิด ประเทศปลอดภัยเศรษฐกิจนะไทยต้องไปรอดเห็นไหม คุณกวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับก็เป็นรองโฆษกนะสำนักนายกรัฐมนตรี นะได้เผยแพร่ ทาง Facebook นะฮะชื่อว่ากวางไตรสุรีไตรสรณกุล นะครับทางช่องทาง Facebook นะครับ ที่โรงแรมเมื่อวานนี้เองนะฮะที่โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพ นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงาน Smart Living with COVID-19 นะเปิดประเทศปลอดภัยเศรษฐกิจไทยไปรอดเพื่อทำความเข้าใจนะในเชิงลึกถึงนโยบายการเปิดประเทศอย่างไรให้คนไทยปลอดภัยและเศรษฐกิจไทยไปรอดนะครับ อย่าตกใจนะฮะอย่าตกใจนะครับว่าอย่าปิดอย่าเปิดเลยอย่าเปิดเลยอย่าเอาโรคเข้ามาเลยตอนนี้นะฮะบอกตรงๆโรคโควิด -19 เข้ามาประเทศไทยทุกวัน ไม่มีเว้นเลยนะฮะที่จำได้เนี่ยนะตั้งแต่คนไทยนะหรือ คนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่ ประกาศปิดเมืองเนี่ยนะฮะ มีเว้นอยู่วันเดียวนะที่ไม่มีผู้ติดเชื้อนะอาจจะยังตรวจไม่พบหรืออะไรก็ตามเถอะนะครับแต่ ไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศไทยแต่ถึงแม้เมื่อเร็วๆนี้มีชาวอินเดีย ที่พบเชื้อนะหลังจากที่เข้ามาอยู่ประเทศไทยนานมากก่อนโควิด-19 จะระบาดอีกด้วยซ้ำไปนะฮะมาใกล้ๆบ้านเราก็มีแถวสุโขทัย <laughs> แถวเชียงใหม่สุโขทัยสุดท้ายนี่นะบอกว่าอยู่ประเทศไทยนี่ปลอดภัยแล้วไม่มีติดเชื้อแล้วก็จะกลับประเทศจะขอกลับประเทศนะฮะต้องมีเงื่อนไขว่าใครที่จะเดินทางกลับประเทศตัวเองเนี่ยจะต้องไปตรวจโรคก่อนก็ปรากฏว่าไปพบเชื้อนะโควิด-19 เนี่ยก็ยัง วินิจฉัยกันอยู่ตรวจกันอย่างละเอียดว่าเป็นเชื้อตายซากเชื้อเก่าที่ตายแล้วหรือเปล่าหรือมันปะทุขึ้นมาอีกหลังจากที่ได้รับเชื้อเข้ามาจากอินเดียในครั้งที่เดินทางมาครั้งนั้นนะครับตรวจไปตรวจมาก็ ประเทศไทยเนี่ย บอกตรงๆว่าทำงานเข้มแข็งมากการสาธารณสุขไทยเนี่ยใครก็เทียบไม่ได้นะฮะยังไม่ทันที่จะวินิจฉัยว่าเป็นเชื้อโควิด-19 หรือเปล่านี่สั่งเลยครับว่าไทม์ไลน์ของบุคคลผู้นี้ไปสุโขทัยเนี่ยไปเชียงใหม่เดินทาง สอบสวนโรคเดินทางด้วยรถยนต์มีคนขับรถเท่านั้นไม่ได้ลงไปซื้อของละเอียดยิบเลยสั่งตรวจก่อนเลยครับผู้ที่ใกล้ชิดใครคิดว่าจะสัมผัสบุคคลผู้นี้ มาตรวจนะเรียกมาตรวจเรียกมาตรวจหรือตัวเองสงสัยว่าจะเจอคนคนนี้นะก็เข้าไปตรวจได้นี่นะฮะคือความเข้มแข็งของการสาธารณสุขไทยผมถึงบอกว่าพอได้ยิน เมืองไทยจะเปิดประเทศปลอดภัยแล้วเนี่ย นะอย่าตกใจ นะครับมาดูต่อนายอนุทินยังให้สัมภาษณ์ว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความมั่นใจว่าหากมีการผ่อนคลายในมาตรการต่างๆให้คนบางส่วนสามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยได้มากขึ้นเราจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้เพราะไทยมีระบบการเฝ้าระวังคัดกรองที่ดีโดยมีทางการแพทย์นั้นในทางการแพทย์มีความมั่นใจในเรื่องการลดเวลาการกักตัวจาก 14 วันเหลือ 10 วันนี่นะฮะก็ต้องเชื่อหมอไว้ก่อนเนาะใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ว่าต้องเชื่อหมอไว้ก่อนนะฮะ มีความมั่นใจในเรื่องการลดเวลาเนี่ยนะ14 วันนะเหลือ 10 วันเนี่ยนะฮะคนที่ได้ยินได้ฟังอยู่ยังไม่ทันไรเนี่ย <laughs> บอกว่าโอ้ยอย่าทำนะอย่าเปิดประเทศนะลดทำไม 14 วันยังไม่ปลอดภัยเลยโอ้ย เวลาไปตรวจโรคเนี่ยเนาะ บอกว่าคุณ <laughs> ตรวจพบโรคมะเร็ง คุณจะอยู่ได้ไม่กี่เดือน <laughs> คุณจะอยู่ได้ไม่กี่ปีโอ้โหอย่างนี้ละใจฝ่อและเชื่อหมอแฮะ <laughs> เชื่อหมอนะครับ คุณเป็นความดันโลหิตสูงนะคุณต้องกินยานะวันละ1เม็ดควบคุมนะถ้าไม่กินนะลองไม่เชื่อเด้นะฮะลองไม่เชื่อเด้ไม่เชื่อหรอกหมอนะฮะ ไม่ต้องกินนะยาอะไรทำนองเนี้ยแต่ <laughs> พอมาหมอบอกว่า กักตัว14วันและลดลงมาเหลือ10วันโอ้โหนี่ <laughs> โวยโวยโวยเชียวนะฮะอ้าว เขามั่นใจนะฮะวงการสาธารณสุขไทยบอกไม่ต้องไปที่ไหนหรอกไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอกนะประเทศยักษ์ใหญ่มีเงินร่ำรวยมหาเศรษฐีโอ้ยที่ไหนก็สู้ประเทศไทยไม่ได้หรอกนะฮะ ดูจากอะไรดูจาก ผู้ติดเชื้อรายวัน นะฮะดูทั่วโลกเลยประเทศสหรัฐอเมริกางี้ นะอินเดียงี้ นะฝรั่งเศสงี้อังกฤษงี้นะฮะ ทางตะวันออกกลางนะซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยโอ้โหทั่วโลกติดกันละนาวกันหมดเลยประเทศไทยไม่มีครับมีแต่ คนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศจากประเทศเหล่านี้แหละเข้าไปตรวจเข้า state quarantine ตรวจเจอเชื้อนี่นะฮะ เมื่อวานนี้ตรวจแล้วนะเจอเท่าไหร่9ราย <laughs> นะ9ราย9รายนะครับอ่ะนี่ก็ ลดลงมา14วันกักตัวเหลือ10วัน นะสามารถควบคุมได้นะวันนี้เราเชื่อมั่นว่ายาที่เรามีอยู่นั้นสามารถรักษาคนไข้ได้ในเวลาอันรวดเร็วดังนั้นเราต้องหาจุดที่ลงตัวระหว่างการป้องกันโรคและการประกอบอาชีพนี่เห็นไหมอย่ากักอย่างเดียวนะเศรษฐกิจมันหยุดมันสะดุดเจ๊งกันระนาวเนี่ยนะฮะก็ ไม่โทษใครหรอกนะก็โทษโควิด-19 นี่แหละอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวดีๆที่เอามาคุยกันฟังเอาไปดูข่าว สังคมทั่วไปนิดหนึ่งเนี่ยสุดอะไรล่ะเขาเรียกว่า เศร้าจริงๆนะฮะว่า สังคมเราเดี๋ยวนี้ นะครับมันอะไรล่ะ มันเสื่อมทรามลงทุกทีทุกวันทุกวันเลยนะ ลองไปดูแม่ใช้ลูก4คนส่ง ยาเสพติด ลองไปดูนะครับ
มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กๆ4คนนะฮะ ได้ยินข่าวแล้วก็โอ้โหสงสารเด็กเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
นะครับคือน้องเนี่ยแม่เนี่ยเป็นพวกแก๊งค้ายาเสพติดนะนัดไปส่งยาตำรวจรู้ทันฮะแม่ก็เลยหนีไปนะครับลูกเนี่ยเคยถูกใช้ให้ไปส่งยาเนี่ยแต่เด็กไม่รู้เรื่องหรอก แม่ทิ้งเด็กไว้4คนในบ้านเนี่ยลูก4คนเนี่ยตัวเล็กๆทั้งนั้นนะฮะ คนเล็กสุด5ขวบ คนโตสุด12ขวบนะฮะ ในพื้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรี ชาวบ้านเนี่ยบอกเจ้าหน้าที่ มีคนใช้เด็กไปส่งยาเสพติดนะในพื้นที่ตำบลช่องแสมสารอำเภอสัตหีบชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่เลยนะฮะ ก็ไปจนรู้ว่าเนี่ยหลังนี้แหละบ้านที่มีห้องเล็กๆตรงเนี้ยตรงถนนชายทะเลชุมชนช่องแสมสารเนี่ย มีผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นพวกแก๊งค้ายาเสพติด
ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไหวตัว
นี่นะฮะเปิดใจ สามีของแม่ใจยักษ์นะครับ สามีคนนี้เข้าใจว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเผยรู้ว่าน่าเสพยาแต่คิดไม่ถึงว่าจะใช้ลูกนะ4คนเนี่ยหลังจากที่ มีคนแจ้งเข้าไปนะฮะว่าบ้านหลังนี้นะมีการค้าขายยาเสพติดเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ตำรวจเจ้าหน้าที่นะฮะก็ประสาน นะความร่วมมือกันแล้วก็เข้าไปตรวจค้นบ้านหลังนี้นะฮะแล้วก็ไปเจอเด็ก4คนเนี่ย นะครับ จากกรณีเมื่อช่วงเย็นนะครับของวันที่ 12 พฤศจิกายนเนี่ยเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจสัตหีบอำเภอสัตหีบนะ ชลบุรีจังหวัดชลบุรีบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัด ชลบุรีร่วมกันตรวจสอบนะบ้านพักในชายทะเลชุมชนช่องแสมสาร นะตำบลแสมสารเนี่ย นะครับ แหล่งข่าวบอกว่ามีแม่เด็กได้ใช้ลูกซึ่งเป็น เด็กหญิงนะจำนวน1คนเด็กชาย3คน รวมเป็นจำนวน4คน นะฮะส่งยาบ้า นะหลังนะ ทราบเรื่องเนี่ยนะฮะบ้านพักเด็กและครอบครัวนี่ก็ประสานเจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ปปส.นะฮะก็ออกไปตรวจค้นก็เจอจริงๆนะฮะก็เด็ก4คนก็อยู่ในบ้านเนี่ย ปล่อยอยู่ตามลำพังเลยนะฮะ ตรวจสอบภายในบ้านพบอุปกรณ์เสพยาเสพติด นะก็คือยาบ้าจำนวนมาก นะส่วนผู้เป็นแม่ทราบชื่อภายหลังว่านางสาวอุไรวรรณหรือดุ๊ก นะได้หลบหนีก่อนเจ้าหน้าที่จะมาถึงนะครับปล่อยลูกทิ้งไว้ส่วนเด็กๆทั้ง4คน นะได้นำเจ้าหน้าที่ ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปคุ้มครองไปอยู่ที่คุ้มครองที่พักบ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีก่อนนะครับเพื่อติดต่อหาญาติและหาทางแก้ไขต่อไปนะครับ ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านพักของนางสาวอุไรวรรณอายุ 34 ปีผู้เป็นแม่ของเด็กทั้ง 4 คนที่หลบหนีไปได้พบกับนะฮะนายสามารถอายุ 40 ปีสามีของนางสาวอุไรวรรณอยู่ภายในบ้านนะฮะโดยกล่าวว่าตนอยู่กินกับ นะ นางสาวดุ๊กเนี่ย มากว่า 10 ปี โดยนางสาวอุไรวรรณนั้นมีลูกติดมา2คนเป็นลูกติด2คนมีลูกกับตนเอง นะกับนายสามารถเนี่ยนะ สามีเก่าว่างั้นเถอะนะแล้วมีลูกอีก2คนนะเป็น4คนโดยตนทำงานเป็นลูกจ้างเรือประมง และจะออกทะเลครั้งละ15วัน นะและ จะได้พัก3วันนะซึ่งนางอุไรวรรณนั้นมักชอบเสพยาเป็นประจำโดยลูกติดทั้ง2คนนะลูกติดเมีย ก็มีนิสัยดื้อไม่ยอมเรียนหนังสือและมีเพื่อนเด็กวัยรุ่นในพื้นที่ชอบมา พาเพื่อนมาเสพยาที่บ้านเป็นประจำซึ่งตนเคยเตือนไปแล้วหลายครั้งส่วนเรื่องขายยานั้นตนไม่รู้ว่านางสาวอุไรวรรณขายยาเสพติดเองด้วย นะรู้แค่ว่าเอายา ให้เด็กกลุ่มวัยรุ่นนะครับเพื่อแลกกับการ เติมเงินเล่นพนันออนไลน์โอ้โห มันมั่วสุมจริงๆเนาะ ซึ่งเมื่อวานหลังจากเจ้าที่เข้ามาจับกลุ่มนะฮะและก็นำลูกทั้ง4คนไปโดยนางสาวอุไรวรรณได้หลบหนีไปก่อนนั้นตนก็เพิ่งขึ้นจากเรือประมงพอดีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มาตรวจสารเสพติดแล้วไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดซึ่งตอนนี้ก็อยากรับลูกคนเล็ก2คนกลับมาเลี้ยงนี่เป็นลูกตัวเองเนาะซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านได้บอกจะดำเนินการประสานงานให้แต่ก็ติดในเรื่องที่ตนไม่ได้มีชื่อเป็นพ่อเด็กทั้งสองคนอ้าว เวลา ทำลูกแล้ว <laughs> ไม่บอกกันเนาะ เวลาเกิดก็ไม่เห็นบอกกันเนาะแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ชื่อพ่อโอ้ยต้องอาศัยศาลตัดสินอีกแล้วเนี่ยนะครับส่วนลูกติดของภรรยาสองคนนั้นก็คงให้ญาติทางนางสาวไรวันติดต่อรับไปเลี้ยงเองเพราะชอบสร้างปัญหานะครับให้กับที่บ้านนะฮะโอ้ <laughs> นี่นะนี่สิโอ้ได้ยินอย่างนี้แล้วมัน หดหู่เหลือเกินนะครับ มันเศร้าเลยนะครับนี่คือชีวิต นะฮะของสังคมอีกมุมหนึ่งของประเทศไทยเราซึ่งยังคงต้องมีเช่นนี้อยู่อีกนะครับ ไปดู ไปดูอย่างอื่นไปดูอย่างอื่นต่อ เวลา 7:59 น.นะครับ เรื่องราวนี่มันเยอะเยอะมากๆนะครับ ก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับก็ ถ้าประมาทนิดในชีวิตเปลี่ยนทันที นะครับ นี่ยินดีกับน้องเบญจลักษณ์ภูลสังหน่อยนี่นะฮะโอ้เดี๋ยวนี้ Facebook นี่ เขาเก็บความจำไว้ให้เราเยอะนะนี่เป็น10 ปีแล้วเนี่ยนะฮะเด้งขึ้นมานะบอกว่า ยังติดต่อสื่อสารกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่บางคนนะฮะ อย่างเมื่อวานนี้เองเมื่อวันก่อนเนาะ เนี่ย น้องเบญจรักษ์ภูลสังเนี่ยนะลูกเต้าเหล่าใครอยู่หลังวัดเขาแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะหน้าตาสดสวย นะฮะอดีตเคยเรียนอยู่ชุมชนบ้านเขาแก้วนี่แหละสมัยผมเป็นผอ.อยู่แล้วก็ เป็นประธานนักเรียนด้วยเนี่ยนะโพสต์ภาพขึ้นมา บอกว่า ขอบคุณตัวเองที่อดทนอดกั้นนะจนกระทั่งเรียนนะจะจบเป็นคุณหมอแล้วนี่นะไปติดตามดูกันแล้วกันนะหมดเวลาแล้วต้องไปเคารพธงชาติแล้วนะครับดีใจกับคุณหมอด้วยคุณหมอเบญจลักษณ์ภูลสังนะครับขอบคุณพ่อแม่เลี้ยงลูกอย่างดีนะครับลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ